สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ ฝนตกจ้ะฝนตกปรอยๆเห็นบ่ทางนอกคือสิบ่เห็นทางนอกเห็นแต่ฝาผนังนี่ล่ะ วันนี้แม่เอมม่าจะมาทำ ต้มยำไข่ปลาจ้ะต้มแซ่บไข่ปลาได้เฮ็ดอีหลีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ <laughs> ปฏิเฮ็ดมื้อวานมื้อก่อนก็บ่ได้เฮ็ด แล้วก็ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่ไอ้อันนี้ก่อน รากผักชีจ้ะ หอมแดงจ้ะ แล้วก็ข่า ข่านี่แม่เอมม่ามาจากช่องฟรีซจ้ะยังเป็นน้ำแข็งอยู่ แล้วก็ มะขามเปียกเพิ่มความหวานแล้วก็ความส้มจ้ะ แล้วก็อีกอันนึงนะจ๊ะใบมะกรูดด้วยจ้ะใบมะกรูดเนี่ยก็เอาออกมาจากช่องฟรีซนะจ๊ะ จะได้กินได้นานๆจ้ะ แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ตะไคร้ ทุบตะไคร้ก่อนด้วย จ้ะ ตะไคร้ เดือดเลยนะคะแล้วก็มะขามก็เปื่อยดีแล้วจ้าแม่เอม่าจะใส่ไข่ปลาด้วยจ้าบัดเนี่ย ไข่ปลาที่แม่เอม่ากรรไกรตัดไว้นะจ๊ะเนี่ย เราจะไม่คนนะจ๊ะ กลัวมันคาวจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ไข่ปลาไปเลยเอาไฟเดือดสุดก่อนเลยจะเลข9เปิดหน้าต่างจ้ะเพราะว่ากลิ่นมันคาวเนาะในห้องครัว เปิดหน้าต่างเวลาทำอาหารที่กลิ่นรุนแรงหรือว่าแบบ กลิ่นคาวกลิ่นเหม็นอะไรเงี้ย <laughs> อาหารที่คนไทยชอบนะจ๊ะที่มันเหม็นนะต้องเปิดหน้าต่างจ้ะ จ้ะแล้วมาดูกันต่อนะจ๊ะตอนเดือดแล้วพอเดือดแล้วสุกแม่เอม่าจะมาปรุงจ้า ตอนนี้ปลาเราก็สุกได้ที่แล้วนะจ๊ะแม่เอม่าก็จะปรุงแล้วจ้ะ ใส่เกลือจ้าเกลือ แล้วก็น้ำปลาจ้ะ น้ำปลา ชูรสด้วยจ้า ใส่หน่อยก็แซ่บใส่หลายก็แซ่บหลายจ้ะ แล้วก็อันนี้ของเราก็คือพริกด้วยจ้ะ พริกแม่เอม่าตำพริกขี้หนูผสม พริกไม่ขี้หนูด้วยจ้ะ <laughs> นี่จ้ะแล้วอันนี้แม่เอม่าก็คั่วเมื่อกี้จ้ะ นี่จ้ะเนี่ย พริกแห้งจะคั่วเอาใส่น้ำมันพืชนิดนึงเพราะว่าไม่ให้มันติดกระทะนะจ๊ะ จ้ะ อัน แล้วก็ เขือเทศจ้า มาเขี่ยเคียโอ้หาบาสิบคน แล้วก็ตามด้วยหอมด้วยจ้ะเนี่ย หอมใบเลื่อยจ้ะบ้านได้มาหอมเปเนาะเรียกหอมเปหอมเทพแหละแล้วก็หอมผักชีจ้ะ แต่ต้นหอมไม่มีนะจ๊ะ <laughs> จ้าเดี๋ยวมาซดกับแม่เอม่าด้วยจ้า <laughs> จ้าได้เวลากินข้าวเลยเด้อบัดนี้ ไม่จ้าแม่เอม่าใส่มะนาวไปด้วยน้อยหนึ่งบีบบักนาวไปน้ำจ้า น้ำยังร้อนๆอยู่ใส่โหระพาน้ำ โหระพาโหระพาคุณน่ะพี่น้องเอ้ย ส่วนน้ำโกโก้บ่ ไข่เน้นๆนะจ้ะ คุณ ถ้ามันมันคือบ้านเฮานี่คือสิแซ่บ มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่คือมันไม่มันนะจ้ะ มันบ่มันบ่หอมคือบ้านเฮา สดบังเลยพี่น้อง เปรี้ยวแซ่บ แจ่วก็แจ่วมะกอกที่กินกับนึ่งปลามันเป็นแจ่วอันเดียวกันจ้ะคือถ้าเกิดว่าแม่เอม่าทำต้มปลาหรือว่านึ่งปลาอะไรเงี้ยก็คือจะทำแจ่วตัวนี้เลยจ้ะ น้อยจะเอาแครอทให้กระต่ายน้อยแล้วจ้ะกระต่ายพิงกี้ แครอทหมด
Hallo.
อ้าวหนูไม่กัดล่ะอ๋อเอาวางไว้เลยค่ะลูก น้องไม่กินวางไว้เลยเดี๋ยวน้องก็มากิน กี้ทำไมหนูไม่อยากกินแครอท ผมเอาแครอทมาฝาก
Come I
<laughs> ไปอีกแล้วน้องไป มะลิน้อยนี่สวยหรือเปล่าเนาะนี่ หนูสวยไหม บอกนะเข็มหน่อยหนูสวยไหม
ค่ะ
สวยค่ะ
สุดแค
วัน่นี้จะไปไหนบอกหนูลองบอกคุณยายที่เมืองไทยสิคุณยายหนูชื่ออะไรที่เมืองไทยอ่ะ
ยากล่า
ยายกล้า
ยาคลา
ยายกล้า
ยาคลา
ยายกล้า
ยาคลา
สวยไหมยายกล้าสวยไหม
ยา
หืม อ้วนหรือผอมยายกล้าที่เมืองไทยอ่ะ หืม
ฮะ
สวยไหม
Ich ska mata henne kanske.
ไม่เอาไปมันเปื้อนแล้วมันเปื้อนอึน้องเห็นไหมอึน้องตัวนั้นน่ะเอาวางลงใครจะไปจับ เมื่อคืนนี้มะลิน้อยกับ <coughs> พี่เอมม่าก็นอนกันตรงนี้ค่ะเมื่อคืนเนี้ย นอน มะลิตื่นมะลิหลับก่อนพี่เอมม่า แล้วก็ตื่นก่อนพี่เอมม่าเมื่อเช้าเนี้ย
Nej.
ว่าน้องตื่นก่อนหนูเมื่อเช้าเนี้ย โอ้ แม่กอดน้องอยู่
Vad är lure?
อ๋อแกล้งหลับอีกแล้วเหรอใช่เหรอโอ้วันนี้แต่งตัวสวยจะไปวิ่งเล่นที่เล่น ต้องใส่กางเกงยีนตัวโค้งๆหน่อยเสื้อตัวเล็กๆจะได้วิ่งสะดวกวิ่งถนัดใช่ไหมลูก เมื่อคืนนี้ก็พี่เอมม่านอนตรงนี้ มารีนอนตรงกลางและแม่เอมม่าก็นอนตรงนี้ค่ะ3 คนเมื่อคืนเนี้ย
ค่ะวันนี้เจจะไปเล่นแรกเนาะ เจจะไปลุงวงแล้ว รอก่อนนะ ใกล้ถึงแล้ว เพราะว่า เมื่อกี้นี้มันจะมืด
อยู่ในรถพูดดังๆก็ได้ค่ะ
มันจะมืดค่ะ ก็เอาปิด วิดีโอไว้ จะไปเล่น ของเล่น อะไร แรกกันละ ก็มีมะลิ แล้วก็ ดีลิบ แล้วก็แม่ มีแต่เราแล้วก็บางครั้งโซเฟียจะมาด้วย
บางที
บางที ค่ะ อย่างนี้ด้วย
พอแล้วลูกได้ไปเจอกันที่ของเล่นนะคะอย่างเงี้ย
ก็ไปเจอกันที่ของเล่นนะคะบ๊ายบาย
ผิดพลาดทางเทคนิคจ้ะ สถานที่เล่นนะเขาปิดโคโรนา ก็เลยต้องมา เบอร์เกอร์คิงแทนค่ะ เมื่อวานก็ไปแมคโดนัลด์วันนี้มาเบอร์เกอร์คิงแล้วก็ว่าจะพาเด็กไปดูหนังจ้ะไปดูหนังต่อ กำลังโทรจองอยู่ยังไม่มีคนรับสงสัยเขายังไม่ได้เปิด จะไปดูหนัง แทนที่เล่นจ้ะ เดี๋ยวถ่ายมะลิน้อยด้วยก่อน
Kjøper godteri og det.
หืม
Kjøper godteri og på kino.
ใครนะ
อยากซื้อขนมที่kino.
มันแพงนะตรงนั้นน่ะ
อยากซื้อขนม Jeg vil ha popkorn og så sukkerspinn.
มีตังเหรอ เอ็มมาเอา โอริโอดริกแกะแล้วกินให้หมดนะมะลิเฟรนไฟร์น่ะ
ไม่แก่
เอ็มมาหนูได้นักเก็ตเหรอลูก โอ้นักเก็ต
Nei, det er to. Nei, jo. Nei, ikke to. Fordi da blir du tom.
เด็กน้อยเอ้ยเด็กน้อยได้ของเล่นด้วยค่ะ เปลี่ยนแผนจ้าไปสถานที่ของเล่นเด็กอ่ะมันปิด ของหนูก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละลูก มันปิดแล้วก็เลยไม่ได้ไปก็เลยจะพาเด็กมากินเบอร์เกอร์คิงจ้ะ
ใครจะได้อันนี้ล่ะ ใครจะได้อันนี้ล่ะ
Det skaper muligheter for det vi skal gjøre i dag. Og i morgen.
ที่โรงหนังนะคะ
BSU er den smarteste måten å spare til egen bolig på. Du kan spare inntil 27 500 kroner per år.
Bare 5 minutter til.
Ja. Ja. Jeg er så flink, da. Lassie, du klarte det. Jeg skal aldri forlate deg igjen. Jeg lover.
สามสาว ดูจนจบเรื่องนึกว่าจะหลับ ฮะ ก็กลับบ้านไง จบแล้วนะ
Jo, Emma ไม่มีเพื่อน
ก็แม่เป็นเพื่อนหนูนี่ไง ว้าวจบแล้ว ไป ใส่เสื้อโซเฟีย ใส่เสื้อ
Sofia har på genser.
น้องยังต้องบอกเห็นไหมล่ะ
Ikke genser.
ไปแล้วจ้า หนังจบแล้วเด้อ กลับบ้านแล้วเด้อสามสาว ออกโรงเป็นคนสุดท้าย อันนี้มันเป็นโรงเล็กค่ะ เพราะว่าโคโรนาเขาไม่ได้เปิดโรงใหญ่ค่ะ เขาเปิดจำกัดจำนวนคนเป็นโรงหนังโรงเล็กจ้ะ โอ้มะลิน้อยอ่ะ
Ja.
ไม่ให้ป้าเข็มเหรอ
Nei.
เอามาใจร้ายค่ะ
Jeg liker ikke dem.
เตี้ยแล้วยังใจร้ายอีก มะลิ5 ปีแล้วทำไมหนูตัวเล็กจัง <laughs> มะลิจะเตี้ยอวบ อันนี้สาวโซเฟีย จะกลับแล้วเหรอ หาแด bye bye แล้วนะ
Og jeg vil også gå opp.
ไปกลับแล้วลูก
Det er så artig å gå.
เขาจะปิดแล้ว สวยหนูสวยมากเลย <laughs> กลัวตกเหรอ ไม่ตกหรอก เว้ย ฮะ อุ้ย เด็กๆอยากเล่นน้ำตก อยากเล่นน้ำไหม เล่น
Nei, nei!
เอาทำไม มันหนาวเหรอ มาเล่นน้ำไหม มะลิน้อยไม่ได้รูดซิปอ่ะ หนาวแล้วน่ะ ลิจ๋า โอ้ย เสื้อก็ชมพู ที่มัดผมก็ชมพู แต่หมาไม่ใช่สีชมพูไหน ดูตุ๊กตาหมาสิ โอ
Nei, เป็นกระต่าย
้ เอาเป็นกระต่ายเหรอ อันนี้เป็นหมาใช่ไหม ของเอมม่าเป็นหมา โซเฟียไม่ได้เอาอะไรมา ไม่ได้เอาตุ๊กตามาเลยโซเฟีย ไป ถึงบ้านมะลิน้อยแล้ว สองสาวนี่หลับเลย ใช่ไหมนี่
ไม่ได้นะ
อะไรนะ เด็กเป็นบ้านอนพี่น้องเอ้ย ถึงแล้วจ้า ถึงบ้านมะลิแล้วจ้า
ค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ไปเล่นโทรศัพท์แล้วก็กินด้วย
ค่ะ ตอนนี้แม่เอมม่าก็ถึงบ้านแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เพลียค่ะ เพราะว่าทั้งวันเลย <laughs> แต่ก็ม่วนจ้ะ ทั้งม่วนทั้งเมื่อยน่ะล่ะ แต่มาถึงบ้านเอมม่าก็มากินอาหารง่ายๆจ้ะ แม่เอมม่าไม่ได้ทำอะไรพิเศษวันนี้เหนื่อย พ่อเอมม่าก็ไปทำงาน เข้ากะกลางคืนค่ะ เข้าทุ่มหนึ่งออก 7 โมงเช้านะคะ เข้ากลางคืน แล้วทีนี้ก็พี่ออยก็กินอย่างอื่นไป อันนี้มันเป็นอาหารง่ายๆค่ะ ก็คือเป็นเหมือนผงมันฝรั่งนะจ๊ะ ที่เขาบดมาแล้วเราก็ไปต้มใส่น้ำร้อนนะจ๊ะ น้ำอุ่นนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฮอทดอก ฮอทดอกเมื่อกี้แม่เอมม่าเอาไปทอด เอาไปจี่ใส่เนยนะจ๊ะ แต่เอมม่าว่าไม่ค่อยชอบอันใหญ่ ชอบฮอทดอกอันที่เล็กๆนะคะ แล้วก็กินกับซอสมะเขือเทศนะคะ ก็เป็นอาหารเย็น อาหารอะไรง่ายๆ พวกคนน้อยก็ชอบกินจ้ะ เอมม่าก็ชอบกินค่ะ ว่าถ้ากินเนี่ย ส่วนแม่เอมม่าก็คงไปกินต้มแซบไข่ปลาเหมือนเดิมจ้ะ พรุ่งนี้ไม่รู้จะไปไหน วันพรุ่งนี้ก็ไม่แน่อาจจะเล่นแถวบ้านนี่แหละ จะไปเล่นแคมปิ้งวงเล่นอะไรนี่จ้ะ จ้า มื้ออื่นยังพ้อกันใหม่นะจ้าเนาะ มื้อนี้พอส่ำนี้ได้จ้าเด้อ เนาะ เจอกันทั้งวันเลยวันนี้ <coughs> มื้ออื่นนี่ไปเล่นไสดีเนาะ เอมม่าเนาะ นั่นนะ เล่นแถวบ้านดูอากาศก่อนค่ะ ยังไม่ได้ดูอากาศเลยนะจ๊ะ อันพอแค่นี้เลยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย